โอมคันลูกกูจะปลุกหนุมานให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมืองมั่งมีซึ่งเงินทองให้โชคจงหนุน บุญหล่นทับ ตกถิ่นแดนใดอย่าได้หม่นมองบารมีปู่จงคุ้มครองป้องภัย ลูกที
จำหน่ายมาร์คอัพนะคะ ถ้าใครสนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายมาร์คอัพโดยที่ยินดีเป็นพรีเซนเตอร์และ ambassador และหุ้นส่วนสำหรับผลิตภัณฑ์ไฮยาลูรอนครีมกันแดดฉ่ำวาวสบู่นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย พวกเราจะ อบอุ่นในครอบครัวมาร์คอัพนะคะ ติดต่อตัวแทนจำหน่ายติดต่อเข้ามาอย่างเยอะๆเลยค่ะ
มาสวยรวยและมีรายได้ไปกับ Mark Up Corporation กันแดดชามาหญิงลีนะคะ
เชิญนะคะทุกคนค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี